สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดในหาร phuket นะครับ มาเล่นน้ำคลื่นสูงมากครับ ตอนนี้คลื่นประมาณ 2 เมตรดูนู้นนะครับ แรงมาก แต่นักท่องเที่ยวก็เยอะครับเล่นน้ำ วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยว phuket กับ สุดที่ love นะครับ นอนอาบแดดมีความสุข ครับผมกินน้ำมะพร้าวเย็นๆ ครับผมนี่ก็เป็นทริป phuket ใน Socialcam ของผมทริปแรกนะครับผมจริงๆก็บ้านก็อยู่นี้นะครับ แต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้อัด Socialcam นะครับ ยังไงก็ จริงๆ ช่วงนี้มันเป็นช่วง เป็นมรสุมนะครับ พายุเข้าฝนตกหนักมากนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้ ออกไปไหนเลยนะครับ อยู่แต่ในโรงแรม แต่วันนี้ได้ ออกมาเล่นน้ำเป็นวันแรกนะครับ เนื่องจากอากาศสดใส แต่มันก็ไม่สดใสเลยทีเดียว แต่ก็มีแดดอยู่บ้างนะครับผม ยังไงเดี๋ยวติดตามทริป phuket ต่อแล้วกันนะครับ บรรยากาศโดยรวมคนเยอะมากครับผม เดี๋ยวยังไงติดตามต่อแล้วกันนะครับ